พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2530 ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาสองพระองค์คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเรนทิราเทพยวดี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรธมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระนามให้ว่าหม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดลเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2548 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระบรมราชโองการให้สถาปนาหม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดลเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ด้วยทรงเจริญวัยพร้อมด้วยวุฒิปรีชาสามารถศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติสรรพกิจได้เป็นอันดี พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนจิตรลดาจากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ภาควิชานฤมิตศิลป์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยทรงสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่นประจำปีการศึกษา 2551 ก่อนเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่สถาบันเอโก เดลาชอมซินดิกัลเดลากูตูปารีเซียงประเทศฝรั่งเศส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสำเร็จการศึกษาจากภาควิชานฤมิตศิลป์เอกมัณฑนศิลป์ด้านแฟชั่นและสิ่งทอคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงร่วมแสดงความยินดีณหอประชุมจุฬาลงกรณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสำเร็จการศึกษาจากภาควิชานฤมิตศิลป์เอกมัณฑนศิลป์ด้านแฟชั่นและสิ่งทอคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสำเร็จการศึกษาจากภาควิชานฤมิตศิลป์เอกมัณฑนศิลป์ด้านแฟชั่นและสิ่งทอคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติโดยทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ SIRIVANNAVARI และซีโฮมเสื้อผ้าของสตรีและบุรุษได้รับเสียงชื่นชมอย่างเนืองแน่นในวงการแฟชั่นโลกกับการออกแบบเสื้อผ้าชั้นสูงที่มีความประณีตที่เหล่าผู้มีชื่อเสียงนิยมทั้งยังมีแบรนด์ต่างๆอย่างสิริวานาวารีไมสันแบรนด์ของแต่งบ้านรวมไปถึงแบรนด์ชุดแต่งงาน นอกจากทรงออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันต่างๆ แล้วพระองค์ยังทรงสนับสนุนผ้าไทยด้วยการนำผ้าไหมมาตัดเย็บเป็นชุดต่างๆทั้งนี้ยังทรงออกแบบชุดให้กับเดมี่ลีเนลปีเตอร์มิสยูนิเวิร์ส 2017 และโสภิดากาญจนรินทร์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2018 ได้สวมใส่ในการประกวดรอบไทยไนท์ของเวทีนางงามจักรวาลที่จัดประกวดที่ประเทศไทยอีกด้วยทำให้กระทรวงวัฒนธรรมถวายรางวัลศิลปาธรประจำปี 2561 ในสาขาศิลปะการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับด้วยความสนพระทัยด้านแฟชั่นพระองค์จึงเสด็จไปทอดพระเนตรงานปารีสแฟชั่นวีคอยู่เสมอ และได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อต่างชาติอาทินิตยสารเกรเซียประเทศอังกฤษจัดอันดับให้พระองค์ทรงอยู่ในลำดับที่หนึ่งของเจ้าหญิงที่มีสไตล์ที่สุดในโลกจนได้รับการขนานนามว่าทรงเป็นเจ้าหญิงแฟชั่น ทั้งนี้พระองค์ยังทรงเป็นพระอาจารย์สอนนักเรียนปริญญาเอกศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญายังทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่นโดยทรงโปรดกีฬาแบดมินตันและการขี่ม้าโดยทรงเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตัน ตั้งแต่ทรงศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3และทรงผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 23 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อพ.ศ. 2548 และทรงคว้าเหรียญทองประเภททีมหญิงก่อนจะติดทีมชาติเข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันในซีเกมครั้งที่ 24 ที่จังหวัดนครราชสีมาและทรงคว้าเหรียญทองแดงจากประเภททีมหญิง ขณะที่กีฬาขี่ม้าพระองค์ทรงสนพระทัยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ตามแบบสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีโดยทรงคว้าแชมป์ประเภทเรสเซตในรายการ Thailand Championship King Cup 2012 และเป็นคนไทยคนแรกที่จบหลักสูตรการขี่ม้าจากประเทศฝรั่งเศส โดยพระองค์ทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันกีฬาซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซียคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันศิลปะการบังคับม้า ประเภทบุคคล ทั้งนี้สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้ถวายรางวัล Best Achievement Award ให้แก่พระองค์ด้วย ไม่เพียงแต่พระอัจฉริยภาพด้านกีฬาและการออกแบบพระองค์ยังทรงสนพระทัยในเรื่องดุริยศิลป์และคีตศิลป์ ทรงประพันธ์บทเพลงเพื่อใช้ในการแสดงแฟชั่นโชว์แบรนด์แฟชั่นหลายต่อหลายครั้ง และยังทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของ Royal Bangkok Symphony Orchestra เช่นเดียวกับพระอัจฉริยภาพด้านงานประพันธ์ที่ทรงนิพนธ์หนังสือเล่มแรก The Princess Dog Diary บันทึกคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงของเจ้าหญิง อันเป็นเรื่องของเหล่าสุนัขทรงเลี้ยงและม้าทรงโปรด นอกจากนี้ยังทรงโปรดการถ่ายภาพโดยพระอัจฉริยภาพของพระองค์เป็นที่ประจักษ์ผ่านนิทรรศการภาพถ่าย Little Wild นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ฉายให้เห็นถึงความงามของสัตว์ป่าและธรรมชาติของประเทศเคนยา